โอเค วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคนที่มีชื่อว่า Benjamin Graham นะครับ Benjamin Graham เนี่ยได้รับยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ หรือเราเรียกกันง่ายว่าสาย VI นะครับ Value Investing เนาะ เกรแฮมเนี่ยทำให้นักลงทุนหลายๆคนนะครับเริ่มหันมาสนใจการตีมูลค่าของหุ้นตัวนั้นๆให้ออกมาเป็นตัวเลขมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหลักการของเกรแฮมนะครับยังคงได้รับยกย่องและใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน นักลงทุนชื่อดังนะครับที่ใช้หลักการของเกรแฮมมาสร้างพอร์ตการลงทุนของตัวเองจนประสบความสำเร็จ นั่นก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Benjamin Graham กันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เกรแฮมเนี่ยเกิดวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 1894 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ Benjamin Graham จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะครับปี 1914 แล้วก็เป็นนักเรียนอันดับหนึ่งของรุ่นนะครับ ดังนั้นเรื่องความเก่งเนี่ยมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ เกรแฮมเริ่มต้นการทำงานในตลาดหุ้น Wall Street นะครับ และต่อมาก่อตั้งบริษัทของตัวเองนะครับ มีชื่อว่า Graham Newman Partnership นะครับ โอเค เนื้อหาหลักๆของวันนี้นะครับ ที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือปรัชญาการลงทุนของ Benjamin Graham นะครับ ปรัชญาข้อแรก intrinsic value นะครับ หรือมูลค่าที่แท้จริง เกรแฮมเนี่ยเน้นว่าการลงทุนที่ดีนะครับ ควรตั้งอยู่บนพื้นฐานที่แท้จริงของกิจการ ไม่ใช่แค่ราคาหุ้นในตลาดเท่านั้นนะครับ แต่มูลค่าที่แท้จริงเนี่ยจะต้องถูกกำหนดจากปัจจัยพื้นฐานต่างๆของบริษัท ยกตัวอย่างเช่น รายได้ กำไรของบริษัท เงินปันผลที่มีการจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ ศักยภาพในการเติบโตของบริษัทในระยะยาวหรือว่า growth นะครับ ดังนั้นนักลงทุนนะครับควรใช้วิธีการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน สิ่งที่เราควรจะต้องพิจารณาก่อนที่เราจะลงทุนเลยนะครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์งบการเงินของบริษัทก่อนนะครับ ว่าดีไม่ดี ศึกษาหนี้สินและความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะครับ รวมถึงการเปรียบเทียบกับ competitor หรือว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน ว่าเรากำลังจะลงทุนในบริษัทที่เป็นผู้นำของตลาดหรือเปล่านะครับ หากเราวิเคราะห์ทุกอย่างเรียบร้อยและหุ้นตัวนั้นมีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะครับ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่ดีในการที่จะลงทุนในหุ้นตัวนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท A นะครับ มีราคา ตลาดหรือว่าราคาหุ้นณเวลานั้นอยู่ที่ 50 ดอลลาร์ต่อหุ้น แต่จากการวิเคราะห์แล้วพบว่ามูลค่าที่แท้จริงจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 80 ดอลลาร์ ดังนั้นนักลงทุนเนี่ยควรที่จะพิจารณาในการลงทุนซื้อหุ้น ตัวนั้นนะครับ เนื่องจากมีโอกาสในการทำกำไร เมื่อราคาปรับตัวเข้าสู่มูลค่าที่แท้จริง นะครับ นี่คือปรัชญาข้อแรก intrinsic value ปรัชญาข้อที่2นะครับ margin of safety นะครับ อีกหนึ่งหลักการที่สำคัญของ Benjamin Graham ก็คือ การซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากๆนะครับ ย้ำว่ามากๆนะ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ แล้วก็พวกความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้านักลงทุนประเมินมูลค่าของหุ้นผิดพลาด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิด Black Swan เกิดขึ้นนะครับ การมี margin of safety นะครับ จะ ยังช่วยให้เราสามารถทำกำไรได้ หรืออย่างน้อยๆ ก็ยังลดโอกาสในการขาดทุนได้นะครับ ถ้านักลงทุนมีส่วนเผื่อกำไรมี margin of safety อย่างน้อยๆ ก็ใช้คำว่า ปลอดภัยส่วนหนึ่งก่อนที่เรา จะลงทุนนะครับ ทีนี้ ตัวอย่างหุ้น B นะครับ มี intrinsic value หรือว่ามูลค่าที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ 100 ดอลลาร์ แต่ว่าเราสามารถซื้อหุ้นตัวนั้นได้ในมูลค่า 60 ดอลลาร์ ดังนั้นเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า margin of safety หรือว่าส่วนเผื่อกำไรเนี่ยอีกประมาณ 40 ดอลลาร์นะครับ ดังนั้น นักลงทุนจะมีส่วนที่เราสามารถป้องกันความผันผวนได้อยู่ในระดับหนึ่งนั่นเอง นะครับ และนี่คือปรัชญาข้อที่ 2 ของ Benjamin Graham Margin of Safety ปรัชญาข้อที่ 3 Mr. Market Graham เนี่ยเปรียบเทียบตลาดหุ้น เหมือนกับ Mr. Market หรือว่านายตลาดนะครับ ซึ่งนายตลาดคนนี้เป็นบุคคลที่มีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน บางวันเสนอขายหุ้นให้กับเราในราคาที่ถูกเกินไป เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าความกลัวเกิดขึ้น บางวันกลับเสนอขายหุ้นให้กับเราในราคาที่แพงเกินไป เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าความโลภเกิดขึ้น ดังนั้นนักลงทุนที่ดีนะครับ ไม่ควรปล่อยให้อารมณ์ของตลาดมาควบคุมการตัดสินใจของเรานะครับ ควรใช้ประโยชน์จากพฤติกรรมของ Mr. Market หรือว่านายตลาด เพื่อซื้อหุ้นในราคาที่ถูก และขายหุ้นในราคาที่สูง แทนที่จะตกใจหรือว่าตื่นตระหนกกับสถานการณ์ของตลาดที่มันพาเราไป นะครับ ถัดมา ตัวอย่างนะครับ หากหุ้นของบริษัท C เนี่ยราคาลดลงอย่างมากในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลย นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทำให้เราได้ซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำหรือในราคาที่ถูก นะครับ และนี่คือปรัชญาข้อที่ 3 ของ Benjamin Graham Mr. Market ปรัชญาข้อที่ 4 นะครับ Benjamin Graham เนี่ยมองนักลงทุนออกเป็น 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือนักลงทุนสาย defensive หรือว่าสายป้องกันความเสี่ยง อีกแบบหนึ่งนะครับคือสาย enterprising หรือว่าสายที่ค่อนข้างกล้าเสี่ยง ขยายความนิดนึงนะครับ สายป้องกันความเสี่ยงคือเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงที่ต่ำ ตัวอย่างเช่น หุ้นที่มีความมั่นคง ลงทุนในพันธบัตร มีการกระจายความเสี่ยง และไม่อยากติดตามตลาดแบบใกล้ชิดนะครับ ดังนั้นนักลงทุนสายป้องกันความเสี่ยง หรือว่าสาย defensive เนี่ยมักจะลงทุนในหุ้นที่มีประวัติการจ่ายปันผลที่มั่นคง แล้วก็หลีกเลี่ยงหุ้นที่มีความผันผวนที่สูง นะครับ กลับกัน นักลงทุนสายแบบกล้าเสี่ยงนะครับ ต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น ดังนั้นเรามักจะหาหุ้นที่มีมูลค่าที่แท้จริงเนี่ยต่ำ นะครับ เพื่อมีโอกาสในการทำกำไรที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราจะต้อง ศึกษา หุ้นตัวนั้นๆเยอะขึ้นนะครับ ในขณะที่นักลงทุน แบบ กล้าเสี่ยงมักจะลงทุนในหุ้นที่ ไม่ได้รับความสนใจจากตลาดมากมายนะครับ แล้วก็ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อได้ซื้อหุ้นในราคา ที่ถูกขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนักลงทุนแบบป้องกันความเสี่ยงเนาะจะลงทุนในหุ้นที่ค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึง ความผันผวนต่ำมั่นคงสูง แต่นักลงทุนกล้าเสี่ยงก็อาจจะลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีขนาดเล็กๆที่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในตลาด แต่ก็แลกมากับการที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ลึกขึ้นนะครับ และนี่คือ ปรัชญาข้อที่ 4 ของ Benjamin Graham นักลงทุนแบ่งเป็น Side Defensive กับ Enterprising Investor นะครับ 5. เกรแฮมบอกว่าโลกเราแบ่งเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือแบ่งเป็นการลงทุนกับการเก็งกำไรนะครับ การลงทุนคือ จะต้อง มีการวิเคราะห์ และการศึกษาพื้นฐานของธุรกิจอย่างละเอียด ยกตัวอย่างเหมือนกับการที่เราซื้อบ้านนะครับ เราจะต้องดู เพื่อ อยู่อาศัยในระยะยาว ต้องดูโครงสร้าง ต้องดูความคุ้มค่า แล้วก็แนวโน้มในอนาคตว่าเราจะสามารถ มีโอกาสทำกำไรจากการซื้อบ้านตรงนี้ได้ไหมนะครับ เหมือนกับการที่เราดูหุ้นว่าโอเค มันมีโอกาสเติบโตได้ในอนาคต ที่ดินตรงนี้จะแพงขึ้นหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ กลับกันการเก็งกำไร เราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์พื้นฐานของหุ้นอย่างละเอียดมากมายนะครับ เน้นเข้าเร็วออกเร็วนะครับ การเก็งกำไรจากการคาดเดาทิศทางตลาดในระยะสั้นนะครับ แต่ก็แลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้น แล้วก็ถ้านักลงทุนสายนี้ไม่ได้มีการวางแผนที่ดีพอ อาจจะทำให้เราสามารถขาดทุนได้นะครับ เรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ Benjamin Graham นะครับ มีหลักการหรือปรัชญาการลงทุนอยู่ทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะครับ 1. Intrinsic value นะครับ เราจะต้องประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนั้นๆ ก่อนที่เราจะลงทุนนะครับ เมื่อเราประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้นตัวนั้นแล้ว เราดูมูลค่าในปัจจุบันของหุ้นนะครับ ถ้ามันยังต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง เราก็จะพิจารณาที่จะซื้อหุ้นตัวนั้น เพราะยังมีโอกาสทำกำไรเมื่อราคาวิ่งเข้าสู่มูลค่าที่แท้จริงนะครับ 2. Margin of safety หลังจากที่เราได้มูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value มาแล้วนะครับ เราควรที่จะซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่า margin of safety มากๆ เพื่อให้เราสามารถทำกำไรได้มากขึ้น รวมไปถึงยังป้องกันโอกาสที่เราจะวิเคราะห์หุ้นตัวนั้นๆผิดพลาดด้วยนะครับ หรือมีโอกาสที่จะเกิด black swan เกิดขึ้น หรือความผันผวนของหุ้นตัวนั้นๆ อย่างน้อยๆ เรายังมีโอกาสที่จะทำกำไรได้อยู่ หรือว่าขาดทุนน้อยลงนั่นเองนะครับ 3. Mr. Market นะครับ เรามองตลาดหุ้นเป็นนายตลาดนะครับ ที่มีอารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน วันหนึ่งเสนอหุ้นให้เราในราคาที่ถูก วันหนึ่งเสนอหุ้นให้เราในราคาที่แพง ดังนั้นเราจะไม่เอาอารมณ์ของตลาดเนี่ยมาเป็นตัวครอบงำในการซื้อหุ้นของเรา แต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของตลาดในการซื้อหุ้นในราคาที่ถูก และขายหุ้นในราคาที่แพงขึ้นนะครับ 4. เกรแฮมเนี่ยมองนักลงทุนออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือสาย defensive แล้วก็สาย enterprising นะครับ สาย defensive หรือสายป้องกันมักจะลงทุนในหุ้นที่มีความมั่นคงที่สูงนะครับ แล้วก็ใช้การป้องกันความเสี่ยงเป็นหลัก กลับกันสาย enterprising นะครับ เราจะกล้าเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เน้นลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูงมากยิ่งขึ้น แต่แลกมากับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นหุ้นตัวเล็กๆที่ยังมีโอกาสเติบโตสูงอยู่ มูลค่ายังต่ำอยู่ ยังไม่ค่อยมีคนสนใจมาก แต่ว่าแลกกับการที่เราจะต้องใช้เวลาในการศึกษาหุ้นตัวนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น และละเอียดรอบคอบมากขึ้นนั่นเอง 5. เกรแฮมแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ คือคนที่เป็น สายลงทุนกับคนที่เป็นสายเก็งกำไรนะครับ สายลงทุนเนี่ยจะเน้นวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆอย่างละเอียดนะครับ เพื่อที่จะลงทุนในระยะยาว แต่ว่าสายเก็งกำไรเน้นระยะสั้นนะครับ เข้าเร็วออกเร็ว เก็งกำไรในช่วงสั้นๆ แต่ก็แลกมากับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ได้ manage ดีพอนะครับ ก็มีโอกาสขาดทุนได้ ครับ โอเค และนี่ก็เป็น 5 ปรัชญาการลงทุนของ Benjamin Graham นะครับ ที่เราสามารถนำไปเป็นตัวอย่างในการลงทุนของเราได้นะครับ หลักการของ Benjamin Graham เนี่ยยังคงมีอิทธิพลอย่างมากในวงการการลงทุนนะครับ แม้จะผ่านระยะเวลามาหลายทศวรรษแล้วก็ตาม นักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ ก็ยังใช้หลักการของเกรแฮมในการสร้างพอร์ตการลงทุนจน ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้น ใครชอบหลักการเหล่านี้สามารถนำไป ประยุกต์ใช้กับการลงทุนของตัวเอง ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ที่จะ ปรับพอร์ต มีการ manage อารมณ์ของตัวเอง ให้เข้ากับอารมณ์ของตลาดนะครับ มีการประเมินมูลค่าหุ้นที่แท้จริงนะครับ มีการเผื่อ margin of safety นะครับ เลือกการลงทุนว่าเราเป็นสาย defensive หรือว่าสาย enterprising กันแน่นะครับ แล้วก็พยายามปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันในการลงทุนของเรานั่นเอง และนี่คือทั้งหมด ของปรัชญาและหลักการการลงทุนของ Benjamin Graham